อันนี้เรือที่พวกเราจะนั่งไปไหว้พระหกวัดนะ ริมคลอง ริมคลองแต่วัดปางหลวง วัด พิกุลเงิน วัดเริ่มต้นจากวัดลาดประคองธรรม ไปวัดโบสถ์แล้วก็
รอสักครู่นะคะ
ไปวัดอะไรอ่ะ วัดตะเคียน อันนี้เรือเขาหมุนกลับนะ
เชิญชมชิมช็อปได้ก่อนนะคะ ถ้าท่าน
ดูเรือก็น่าจะปลอดภัยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้นั่งลำไหนยังไม่รู้เลย รอต่อไปค่ะ วิดีโอนี้สั้นๆนะทุกคน มารีวิวเรือนิดหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะนั่งเรือละ โอ้ อยากนั่งเรือแบบนี้เหมือนกันไม่เคยนั่ง
อันนี้เรือกำลังถอยนะทุกคน เดี๋ยวจะลงเรือไหว้พระ
เดี๋ยวลองดูค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปไหว้พระหกวัดด้วย
ทางน้ำ อันนี้คนขับเรือกำลังถอยค่ะนี้คนกำลังจะขึ้นเรืออีกรอบนึง
ไปก่อนค่ะขอบคุณที่เข้ามาดูสวัสดีค่ะ